ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ C-04 นะคะ จะมานำเสนอเรื่องการสำรวจเบื้องต้นและการวางแผนการสำรวจค่ะ สมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาว Benjamat JANTHONGTHA สอง นางสาววาสนา บุญป้อง สาม นางสาวสุภัทรา ดวงสุวรรณ สี่ นางสาวศิริวรรณ จีนเมือง และ ห้า นางสาวมัชฌิมา นีละโยธินค่ะ สรุปผลการปฏิบัติงานของกลุ่มพวกเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ อันนี้คือภาพแผนที่รวมที่กลุ่มของพวกเรานะคะ ได้รับผิดชอบนะคะ ก็คือโซนสี่นะคะ บริเวณทางรถไฟค่ะ อันนี้เป็นภาพพื้นที่ตัวอย่างนะคะ ที่ปฏิบัติงานจริงนะคะ พื้นที่โดยสังเขปของโซนสี่ของเรานะคะ ทิศเหนือมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบ ส่วนใหญ่เป็นต้นกระถินยักษ์นะคะ แล้วก็ทิศเหนือจะมีบริเวณติดทางรถไฟ ทิศใต้ติดกับพื้นที่ของชาวบ้าน ทิศตะวันออกติดกับพื้นที่โซนที่สามนะคะ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับพื้นที่โซนที่ห้าค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายวางแผนในการทำงาน สอง แบ่งหน้าที่ในการทำงานตามความสามารถของแต่ละคน สาม ลงมือปฏิบัติงานตามงานที่ได้รับมอบหมาย สี่ ปรึกษาเพื่อนในกลุ่มและสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหมุดร่วมกับเพื่อนกลุ่มอื่น ห้า สรุปผลและปรับปรุงการทำงานที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มค่ะ ผลการปฏิบัติงานนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มี สี่ หมุด แบ่งเป็น สอง หมุด ร่วม สอง หมุดรางวัด สิบสองถึงสิบสาม สี่ หมุด แบ่งเป็น สอง หมุด ร่วม สอง หมุด สอง รางวัด สิบสามถึงยี่สิบห้า สี่ หมุดร่วม ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด สี่ หมุดร่วม รวมทั้งหมดเป็น สิบสอง หมุดค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการปฏิบัติงาน หนึ่ง ค่าหมุดที่ได้รับจากเพื่อนกลุ่มอื่นมีความคลาดเคลื่อน สอง มีอุปสรรคในการติดต่อการทำงานกับเพื่อนกลุ่มอื่น สาม ขาดแรงกระตุ้นและความรอบคอบในการทำงาน สี่ ขาดความเชี่ยวชาญในการทำงานด้านการใช้งานอุปกรณ์และลงพื้นที่จริงค่ะ ข้อคิดเห็นในการแก้ปัญหาการทำงาน หนึ่ง ควรมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนภายในกลุ่มและนอกกลุ่มให้มากขึ้น เพื่อการติดต่อสื่อสารให้ได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น สอง มีการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อความถูกต้อง สาม ควรศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ สื่อสารการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้มีความพร้อมในการทำงาน นี่คือบรรยากาศในการทำงานร่วมกับเพื่อนภายในกลุ่มนะคะ ระหว่างที่เราทำงานกัน กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ